นับตั้งแต่การเข้าเทคโอเวอร์สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ของกลุ่มบริษัท King Power โดยคุณวิชัยศรีวัฒนประภา ก็ได้พยายามที่จะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนไทย ผ่านแนวคิด King Power Thai Power พลังของคนไทย เพื่อเป้าหมายในการเฟ้นหาคนไทยที่สามารถเป็นนักฟุตบอลอาชีพในยุโรป ทั้งในส่วนของการเป็นผู้สนับสนุนและเป็นผู้ลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นโครงการล้านลูกล้านพลัง ที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป้าหมายในการมอบลูกฟุตบอลจำนวน หนึ่ง ล้านลูกให้กับเยาวชนไทย และชุมชนเพื่อส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา และนับตั้งแต่เริ่มโครงการมาก็ได้มอบลูกฟุตบอลไปแล้วกว่า สองแสน ลูก โดยมีเป้าที่จะทำให้ครบจำนวน หนึ่ง ล้านลูกภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจคือโครงการ หนึ่งร้อย สนามพลังเยาวชนไทย ที่ King Power จะสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ให้กับเยาวชนได้ใช้ในการออกกำลังกายร้อยแห่งทั่วประเทศ ภายในระยะเวลา ห้า ปีหลังจากนี้ โดยเริ่มโครงการก็มีสนามฟุตบอลที่ถูกสร้างไปแล้วกว่า ยี่สิบ แห่ง และโครงการที่น่าจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีที่สุดจากเยาวชนทั่วทั้งประเทศ คือโครงการ Fox Hunt ที่จัดขึ้นมาถึงรุ่นที่ สี่ แล้วด้วยกัน ซึ่งทีมงานของ King Power โดยโครงการ Fox Hunt ตระเวนคัดเยาวชนที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีจากทุกภูมิภาค จนได้ที่สุดของแต่ละรุ่น ส่งตัวไปฝึกฝนฝีเท้าที่ Leicester City Academy ก่อนที่จะต่อยอดในการเล่นฟุตบอลอาชีพทั้งในอังกฤษ หรือไปค้าแข่งกับ โอ เอช Leuven ในลีกเบลเยียม ที่ King Power เป็นเจ้าของสโมสร ตัวแทนของหนึ่งนักเตะที่เคยผ่านโครงการ Fox Hunt อานนท์สมกร จะมาพูดถึงความรู้สึกกับโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ของตัวเอง
ก็อย่างแรกก็ขอบคุณ King Power แล้วที่ให้โอกาสผมได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่น้อยคนที่จะได้ไปเจอ คือไปที่นู่นมันก็ต้องต้องเรียนรู้มากกว่าเดิมนะเพราะว่าที่นู่นการแข่งขันมันก็สูงด้วย เราเราได้มีโอกาสเจอพวกนักเตะยุโรปที่มีความแข็งแรงสูงเนี่ยคือแล้วเราเรียนรู้ระบบเกี่ยวกับฟุตบอลอังกฤษฟุตบอลจริงๆที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับตัวผมเองในทุกๆวันอ่ะผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดอ่ะก็ผมก็ได้ข้อคิดจากท่านมาก็ผมก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ผมได้รู้ว่าตอนที่เลสเตอร์ได้แชมป์เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกทำให้ผมคิดว่าเออถ้าถ้าคนไทยทำได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทำไมทำไมเราจะเป็นนักเตะที่เล่นในยุโรปไม่ได้ ก็ขอบคุณ King Power เลยครับที่ให้โอกาสเด็กไทยคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปเล่นฟุตบอลในยุโรปครับ ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปแต่ก็ขอพัฒนาทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนครับ ขอบคุณมากครับ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโครงการของ King Power ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นั่นมาจากแนวคิดของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา ที่เป็นผู้จุดประกายของความฝัน เพิ่มเติมความหวังให้กับเยาวชนไทย รวมถึงทำกิจกรรมเพื่อสังคมในรูปแบบต่างๆ และกลุ่ม King Power ก็จะสานต่อเจตนารมณ์ของท่านมุ่งมั่นตั้งใจแบบไม่มีที่สิ้นสุด